วันนี้อยู่กับหนูนุกอีฟยุทธคาเหมือนเดิมค่ะลูกค้า ใครที่กำลังมองหาเจ็ดที่นั่งนะ หนูมีมาให้อีกหนึ่งคันค่ะ คันนี้เป็น โตโยต้า เซียนต้า ปี สองพันสิบแปด ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย บาทค่ะ เดี๋ยวหนูพาไปดูว่าเป็นตัวไหนรุ่นไหนและแบบรถมันดีแค่ไหนหนูพาไปดูนะ น้องจะเป็นสีดำนะคะ คันนี้เป็นสีดำ เพิ่งเข้ามาใหม่ปี สิบแปด ตัว G ค่ะลูกค้า เป็นยางใหม่นะคะ ยางปี สองพันยี่สิบสาม เลย ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ นี่ กระจกเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีที่วางแก้วสายคาเฟ่นี่คือแบบว่าถูกใจมาก วางได้แบบว่าถูกใจเลยนะคะ เลขไมล์จะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน ประมาณนี้ ด้านในก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ คอนโซลใหม่สะอาด ยันหลังคาเลยนะคะ มีแอร์ให้นะ ด้านหลังก็มีแอร์ให้ครบ คนนั่งด้านหลังนี่คือแบบว่าไม่ต้องกลัวเลยว่าจะร้อนนะคะ เบาะจะเป็นเบาะผ้ายังใหม่สะอาดอยู่ ประตูด้านขวาตอนเปิดนะคะ จะไม่เป็นอัตโนมัตินะลูกค้า จะเป็น แต่เวลาตอนปิดเนี่ย จะเป็นอัตโนมัติค่ะ นี่ เป็นไง สวยดูดีบอกเลยว่ายางใหม่สีเส้นด้วยอ่ะ ด้านหลังจะกว้างมากเลยนะคะ ลูกค้าสามารถขนของได้ แต่ต้องถอดเบาะนะ หากลูกค้าไม่ใช้นะคะ สามารถถอดเบาะหรือว่าพับเบาะได้ค่ะ แอร์มีให้ถึงคนข้างหลัง คนข้างหลังนี่ไม่ต้องกลัวเลยว่าจะร้อนนะคะ ลูกค้า ประตูด้านซ้ายจะเป็นอัตโนมัติค่ะ ทั้งตอนปิดและตอนเปิดเลยนะคะ เลขไมล์แท้นะคะ ลูกค้า คันนี้มี book service ให้หนูรับประกันเครื่องเกียร์ สองหมื่น โลหรือ สอง ปี ฟรีจัดฟรีโอนนะคะ ลูกค้า ผ่อนอยู่ที่ เจ็ดพันสามร้อย บาท อายุงานน้อย เลย หก เดือนแล้วสามารถผ่อนได้ ติดเครดิตล่าช้า แต่เคลียร์เป็นปกติแล้วสามารถผ่อนได้ค่ะลูกค้า มีปัญหาด้านไหนทักเข้ามาคุยกันได้เลยนะคะ